สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะนัทจะมารีวิวรถคันนี้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นัทก็เคยรีวิวรถคันนี้ไปแล้ว แต่ว่านัทรีวิวตอนที่รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ วันนี้นัทก็จะมารีวิวรถคันนี้ให้ชมกันนะคะ หลังจากที่รถได้ทำการปรับสภาพทำสปาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดรถหลังปรับสภาพกันค่ะสำหรับรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะโคมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi reflector โคมแท้ใสๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะงามๆแบบนี้เลยนะ ยางนะคะจะได้เป็นยางปี 2019 นะคะ ใช้งานได้อยู่นะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านในสภาพเดิมๆของน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เอกลักษณ์ของ Toyota Altis เขาเลย กระจกแท้เดิมๆจากโรงงานนะคะ โลโก้ของ Toyota ยังอยู่นะ คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะสำหรับคันนี้เสน่ห์ของรถมือสองนะคะก็คือลูกค้าออกรถไปก็คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะด้านหลังไม่มีการตัดต่อของตัวรถนะคะ รถที่เรานะคะขายรถสภาพเดิมๆนะคะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนกับสีไม่มีนะคะ รถสภาพเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นแบบ LED นะคะ ด้านล่างนะคะ มีในส่วนของไฟทับทิมติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ คันนี้รถพร้อมใช้งานปรับสภาพทำสปาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ รายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ สวยงามมากเลย ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจตัดด้วยสีดำนะคะ ให้ดูหน้าจอเรือนไมล์กันก่อนนะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 183,468 กิโลนะคะ ไมล์เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นไมล์แท้เราไม่มีการกอไมล์นะ คันนี้จะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้า แอร์ได้เป็นแอร์กลมๆแบบนี้นะคะ หมุนได้ 360 องศาเลย พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นเครื่องเล่น CD USB วิทยุ FM ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีช่องวางแก้วให้2ใบมีที่พักแขนนะคะ นี่นะคะคือสภาพรถที่แบบทำการปรับสภาพพร้อมตั้งขายพร้อมให้ลูกค้า รับรถกลับบ้านพร้อมใช้งานเลยนะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะเป็นเบาะหนังสีเบจงามๆไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยฉีกนะคะ นี่เป็นแบบอัตโนมือลูกค้าปรับมือเอาเองเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆกันเลยนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้1ช่อง มีช่องเสียบชาร์จไฟให้นะคะ ตรงแผงประตูก็มีในส่วนของที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆกันเลยนี่ บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบเลยนะคะ กว้างๆเลยนะ ด้านล่างมีในส่วนของล้ออะไหล่ เอาใหม่ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงมาให้พร้อมเลยนะคะ บอดี้ช่วงล่างสภาพเดิมๆนะ รอยซีลทางมะพร้าวยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตเรียงตัวกลมๆสวยงามเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ หัวน็อตด้านล่าง เอาใหม่ หัวน็อตด้านท้ายนะคะ ตรงฝากระโปรงนะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะ นี่จุดเม็ดอาร์ต เดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบยางไม่มีฉีกขาดนะคะ ลูกค้ารถคันนี้รับประกันนะคะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ นี่นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพงามๆแบบนี้เลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย